สวัสดีครับผมกลุ่มกิ๊กเกมครับ วันนี้จะมาเสนอขั้นตอนการปฏิบัติการ CPR ครับ ขั้นตอนแรก เลยคือเราต้องปลุกคนที่หมดสตินะครับ แล้ว ถ้าเขาไม่ฟื้นให้รีบโทรแจ้ง 1669 แล้วพอแจ้ง 1669 เสร็จเราต้องฟื้นคืนชีพเบื้องต้นก่อนโดยการปั๊มหัวใจโดยการแบมือมานะครับ แล้วก็ เอามืออีกข้างกำตรงร่องนิ้วไว้ แล้วกดไปที่ ตรง อกครับผม กดเป็นจังหวะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 ไปเรื่อยๆ แล้วกรณีที่เรามีเครื่อง AED เราสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำจากเครื่องจนเมื่อเครื่อง สั่งทำให้การช็อกได้ มันจะมีเสียงพูดว่า ฉันถอยทุกคนถอย คุณถอย เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีคนมาโดนคนที่หมดสติ กระแสไฟฟ้าจะได้ไม่ไปโดนตัวครับ แล้วพอปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดครับผม สวัสดีครับ